โอเคทุกคนเดี๋ยวมาเบิ่งบั้งบั้งเปิดพิธีบั้งเปิดพิธีนี่ทุกคน นี่บั้งเปิดพิธี เอาเบิ่งบั้งเปิดพิธีทุกคน
ขอยอมือคือเก่า
เอาเบิ่งบั้งเปิดพิธี
ฝากเสียงลำเบาๆไปถึงเจ้าพ่อแม
เอาพามาเบิ่งบั้ง่เปิดพิธี
พ่อแม่ ถึงอยู่ไกลก็ตามแต่ที่เคยฟังผู้ขาสามคน ผ่าน มา
บั้งเปิดพิธีบั้งเปิดพิธีเบิ่ง บรรยากาศรอบๆ
ขอขอบใจเด้อน้อง ลา ที่เสียทรงเป็นแห่งใจ ฝากเสียงรำลงไป แต่
เบิ่งบั้งเปิดพิธีบั้งเปิดพิธี
อยู่ใกล้ อยู่ใกล้ตามแต่ ให้ฟัง
เฮ้ยเอาให้ย่อบั้งไฟไปลงเอาเบียดไหม
เอาพร้อมแล้ว ห้า สี่ สาม
สอง
สอง หนึ่งเอาทะยาน พี่น้องเฮาซอยส้มซอยเสียกันนะพี่น้องเด้อให้กำลังจิตกำลังใจ เจ้าของบั้งไฟทุกบั้งนะพี่น้องเนาะที่เข้าความมานี่ก็ขอให้พี่น้องได้หมดที่โทษแล้ว พ่อกันอีกแล้ว
รีบเมฆรีบเมฆ รีบเมฆเลยบ้างไง แบกมาแล้วบ้างไง แบกมาแล้วแบกมาแล้ว
เตรียมตัว สาม สอง หนึ่ง
รีบ <laughs> รีบถูกบ้างเลย อันนี้เฮ็ดเองบ่บังนี่เฮ็ดเองบ่นี่
อ่า
บ่ซื้อ
ซื้อเท่าไหร่นี่
สองแสนหกเอาสามแสนหก
มาจูดเองเลยบ่ได้แข่งกับผู้ใด
ลงทะเบียนนะ
ลงทะเบียนบ่จักโลนี่
สองโลไป
สองโลปลายบ่ชิงแชมป์เลยเด้ขึ้นไปชิงได้แชมป์เลยซื้อในใดเจ้าอ่ะอ๋อบ้านใดบ้านใด
น้องสะพัง
น้องสะพังบ่อืมอ้นบ่ชื่อต้นเนาะอืมมาจากมาจากคนนี่มากับทีมงานหรือมาคนเดียวมากับโม
หมู่ก็ไม่แล้วมา
อ๋อ
กล้องบ่นี่
แม่น
เอาลง TikTok บ่นี่
ลง YouTube
YouTube
แม่นลง YouTube
แข่งบ่ว่ากันกันแข่งบ่
โอ้ว่าได้กระท่า
อยู่บ้างสั่นซำนี่แหละ
แน่
สองโลบ่
สองโลคือกันบ่เลย
สองโลคือกัน
แน่ไปเบิ่งบ่ไปเบิ่งบ่ยังไปเบิ่งก่อนเอาเดิมพันเท่าไหร่ถามก่อนถามก่อนเท่าไหร่
มีเงินเท่าไหร่ในถุง
<laughs> ไอ้ก็ต้องเบิ่งน้องแล้วเลย <laughs> ลองเบิ่งแสนสองแสนก็ว่าไป
อาจจะหาหากาเกียบเด้อพี่น้องเด้อเนาะบังฟืนบังไฟพี่น้องที่มาฮอดแล้วเด้อพี่น้องเด้อมาฮอดแล้วขอความกรุณาถ้าพี่น้องบ่ทันลงทะเบียนก็นำมาลงเนาะพี่น้องเนาะถ้าลงทะเบียนแล้วก็แย่ฮู้เนาะเว้าภาษาบ้านเฮาแย่ฮู้ฮู้บังไฟดอกว่าเนาะบ่แม่นฮู้แนวอื่น <laughs> เออแย่ฮู้บังไฟเอ่อคันแย่แล้วกาเกียมขึ้นเวทีได้เลยนะเพื่อนเนาะเอ่อเวลากระชั้นชิด
แนมหยังเลย
เวลายับมอต่อตันกันเข้ามาทุกคณะเนาะพี่น้องเนาะอาท่านก็ขอความกรุณานะพี่น้องเนาะให้เร่งมือนะพี่น้องเนาะเพราะว่าคำมาแล้วมาบี้กันเนี่ยโอ้ยผู้ขาหาใจฝืดน้ำเนาะตอนนี้ก็ไปเรื่อยๆก็ยังดีนะพี่น้องบังนี่ขึ้นบังนั่นล่อเวทีเขาได้สองบังไปได้พี่น้องเนาะเวทีได้สองบังเออคือบังหนึ่งขึ้นแล้วเอาบังหนึ่งเตรียมขึ้นไว้แต่บ่พอจูดเนาะถ้าเพิ่นจูดขึ้นไปจับเวลาแล้วกรรมการว่าแล้วแล้วบังนี่บังนั่นค่อยจูดจังค่อยเนาะเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย
แนมหยังแล้วบ่เห็นหยังเลย แนมหยังเลย แนมหยังเลย
ถ้าท่านมันบ่ทันเจ้าหน้าที่น้องที่มีการจมว่าเนาะมีการติเตียนโดยกรรมการเฮานะเพื่อนเนาะเอ่อสำหรับ
บ่เห็นนะ โอ้บ่เห็น
กรรมการเฮามือนี้มือว่านนี่จ้างกรรมการมาแต่นครหลวงเอาเตรียมขึ้นห้าง เตรียมขึ้นห้านบังกำลังที่ขึ้นอยู่นี่นิกสันเนาะสามโล ของจราจรเพิ่น <laughs> หน่วยงานจราจรนิกสันเนาะ เพิ่นสามโลนำเอาเข้าเวทีชิงรางวัลเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งน้ำกันพี่น้องว่าสมควร ที่ได้ทำใดเนาะ เด็กน้อยแล้วก็เด้อที่บ่มีส่วนเกี่ยวข้องบ่ให้เข้าไปเวทีบั้งไฟเด้อพี่น้องเด้อ เด็กน้อยเด็กน้อยเนาะ กรรมการเฮาเบิ่งนำแน่ให้เขาเจ้าออกมาเนาะพวกที่บ่มีส่วนเกี่ยวข้องเด้อ ก็ป้องกันอุบัติเหตุมันที่เกิดซอยกันเนาะพี่น้องเนาะ ที่เว้าบ่หายบ่ยากความเป็นห่วงเนาะ เว้ากันง่ายๆฟังง่ายๆ <laughs> เออ ลูกหล่าหลานหล่าหลานน้อยยับออกมาพี่เด้อลูกเด้อ เออบ่ให้เขาไปอยู่ใกล้ บังไฟบ่ได้เสือมันได้เนาะ <laughs> คือกันกับโบราณเพิ่นเว้าไว้นั่นล่ะพี่น้องเอ้ยสัตว์หน้าคน เอ่อคนมีหนวด บ่ให้เสือ บ่เสือใจช้างแล้วบ่วางใจตน บ่วางใจคนแล้วมันตนใจโตเพิ่นว่านั่นเนาะ กะทุกฝ่าย ฟังน้ำกันเบิ่งน้ำกันเนาะรับผิดชอบร่วมกันพี่น้อง <laughs> ลูกหลานผู้ใดก็เบิ่งกันไปเด้อเนาะ เอาบักหำยับออกจักหน่อยได้ไปสุบังเฮาก็เห็นบักกระไดเฮาก็บ่เห็นเลยเนาะ
ซ้ำกันเลย ซ้ำกันเลย สูสีนะ
บักหำพายผมอยู่นี่นะตอนนั้น
ต่อวะ ต่อแล้วอันนี้มันยาว
เราจะเราภาษาอังกฤษได้คือกัน
สามโล
เว้าลาวมันจะเข้าใจอยู่ <laughs> ไป ติดกินนิดหนึ่ง
เขียนหางใหม่ในตัวนี้
เอามีบังไดขึ้นเตรียมตอนนี้ฮะบังไฟเด้อ เตรียมขึ้นเตรียมขึ้นพี่น้องขึ้นตุ้มๆกันเลย เนาะ โอ้ยงามงามดีแล้วเนาะ เออแต่ตอนเที่ยงปกติว่ามันฮ้อน
มาพันอย่างนี่
จูดแล้วมันฮ้อนเพราะฉะนั้นมันไปไว้พวกว่าท่านเวลามันเล็กหน่อยว่าท่าน
สักปีเลย
ซื้อช่องเจ้าเป็นหยังเลย
เออ อากาศเย็นๆจังหน่อย
คือ GrandX
ฮะ
GrandX
เออจูดแล้วมันขึ้น
เจ็ดเอ็ก
โดยโดยเดี๋ยว
ช้า พัดเวลาได้โดนเพราะว่า
ปีสามเดือนบ่
อันนี้พวกเข้าใจน้ำและผู้ข่าวว่าซื่อๆ
ตัวผู้บ่ เอาลูกบ่ได้
บ่อยากให้คนอื่นจับ
<laughs> เอาท่าเบิ่งบ้างเยาขึ้นนี่ เอา
มันยิง
ยิงวะ
คันคนอื่นอยากจับมันอย่างงับแต่ว่าแขวบ่คมดอก
เป็นบังไฟบางใดที่บ่ทันลงทะเบียนพี่น้องนำเข้ามาลงเด้อเนาะ
คันเรื่องแล้วมันจะ
แต่คิดว่าคันบ่ได้จูดปีนี้อาจปีหน้าเนาะ เก็บข่าวสารไว้ บังไฟปีหน้าเขาจะได้จูดเนาะ เออหรือว่าไปจูดบุญ คนว่าจะ จัดการเวลาให้จูดแล้วนะพี่น้องหาการเกมดี ล้างห้อยล้างห้อยแล้วเอาขึ้นเวทีโลดเนาะ เอามีสันพร้อมแล้วบ่ เออคันพร้อมก็ส่งติ๊กส่งสัญญาณเลยเด้อ เออเอาเช็คความพร้อมให้เรียบร้อยเนาะ เช็คความพร้อมทุกบั้งเนาะบั้งไฟบ่สิว่ามาตั้งแต่บริษัททางห้างได้ก็แล้วแต่เราเป็นเนาะมาร่วมการร่วมงาน ขบคนกันทั้งกันพร้อมแล้วเนาะ เอาอีกสันสามกิโลหักหักกระเทียม สาม สอง หนึ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้ากันไปเลย ไปแล้วพี่น้องเอ้ย เออไปทางซ้ายหรือไปทางขวา โอ้ย
รีบเมฆตลอดเลย
เออเข้าไปหาทางเพื่อนเจ้าของแล้วเบิ่งคักระบาด เออ เอามีบังไหนต่อพี่น้องเอาไล่เลี่ยงกันขึ้นเลยนะพี่น้องเด้อบังไฟผู้ใดสำเร็จรูปสำเร็จแล้วเนาะ สำเร็จบริบูรณ์แล้วเอานำขึ้นห้านขึ้นเวทีก็ได้เลยเนาะ แต่ลอยกรรมการนี้ป้าบ่มีผู้เอาไว้ฟังบัดนี้ เว้าไปหลายเทื่อแล้วเว้าตั้งแต่เมื่อวานเนี่ย บังไฟที่ลงทะเบียนแล้ว เปิดเว้นให้พี่น้องได้จูดตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเขานัดกันแต่ว่านี่นะพี่น้องเนาะ แต่สิบเอ็ดโมงมานี่เขาก็บังไฟสามบังจูดขึ้นไปนี่
โอเคทุกคนตอนนี้เรา
เหตุใดมันสิเบิดพี่น้อง
มาเบิ่ง EP สองแล้ว เดี๋ยวเรามาเบิ่ง
ในเมื่อหมดเวลานี่หกโมงนี่เนาะหมดเวลาจูด
อ่าต่อ อี พีสามอีกเนาะ